เอาละครับผมทาง Vertex ก็ได้เปิดตัว MSC 03 Mobile Smart Screen ตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับผม และก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นรุ่นเดิมคือ MSC 02 ส่วนด้านนี้คือตัวรุ่นใหม่ MSC 03 วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัว MSC 03 เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อน โอเคครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัว MSC 03 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยหน้าจอก็จะได้มาที่ขนาด 32 นิ้วเท่าเดิม เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีลำโพงตรงนี้เพิ่มขึ้นมา 2 จุด จากเดิมที่มีอยู่ด้านล่างแค่ 2 ตัวนะฮะ แล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยตรงนี้จะมีพอร์ตเสียบ SD card อยู่ตรงนี้นะฮะให้เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมไม่มีนะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB เพิ่มขึ้นมาจาก 1 ตัวเป็น 2 ตัวนะครับ แล้วก็พอร์ต HDMI พอร์ต Type C มีเหมือนเดิมอย่างละ 1 ตัวเหมือนเดิม แล้วก็มาเพิ่มมาอีกก็คือรูเสียบไมค์ตัวนี้ตัวเดิมไม่มีรูเสียบไมค์ตัวนี้มีรูเสียบไมค์เพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็ตัวเดิมจะมีแค่ช่องเสียบหูฟัง แล้วทีนี้รูปลักษณ์ภายนอกก็คล้ายๆเดิม สามารถปรับสูงต่ำได้ ปรับก้มเงยได้ แล้วก็ปรับได้อย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็มีที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือกล้อง แต่ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ กล้องตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะฮะ พูดถึงกล้องแล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู นี่ <laughs> สามารถถ่ายรูปได้ปึ๊บถ่ายวิดีโอได้ เวลาเราปรับจออย่างเงี้ยกล้องก็หมุนตามนะฮะ อันนี้เป็นข้อดี รูปลักษณ์ภายนอกก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องฟังก์ชันภายในนะครับ ว่าเขามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นมาให้นะฮะเหมือนเอาง่ายผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เหมือนโทรศัพท์ Android 1 เครื่องเลยก็ว่าได้นะฮะแค่ไม่สามารถใส่ซิมแล้วโทรได้แค่นั้นเอง ตัวนี้ก็สามารถโหลดแอปผ่าน Play Store ได้ มีเครื่องคิดเลข มีอะไรต่างๆ เหมือนเอาง่ายเหมือนโทรศัพท์ Android แหละ แล้วก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ดีมากๆ ท่านผู้ชมเห็นปุ่มข้างๆตรงนี้ไหม แล้วก็มาตัวต่อไปก็จะเป็นรูปซองจดหมาย ตัวนี้จะเป็นการเปิดไฟล์ ของตัวเครื่องแบบเป็นเขาเรียกว่า ปุ่มเมนูลัดละกันผมตั้งชื่ออย่างนี้ปุ่มเมนูลัดโอเคแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นตัวสีแดงๆไหมครับตัวนี้จะเป็น ฟังก์ชันอัดหน้าจอ เอาไปทำตัดคลิปเล่น Game อะไรทำได้หมด เรามาดูตัวต่อไปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ตัวแคปหน้าจอนะฮะแคปรูปภาพหน้าจอเราสามารถเลือกได้เลย จะเอามุมไหนจะแคปมุมไหน หากเลือกได้แล้วเสร็จเรียบร้อยก็กดเครื่องหมายถูกแค่นี้รูปเราก็จะเข้าไปอยู่ใน แกลเลอรี่นี่ หลังจากนั้นรูปของเราก็จะเข้ามาอยู่ในแกลเลอรี่ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหน้าจอ นี้นะฮะ ที่เราอัดหน้าจอก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อยโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวนี้จะเป็น เหมือนโปรแกรม Paint เราสามารถวาดรูปสร้างดีไซน์ต่างๆของเราลงไปได้นะฮะ เปลี่ยนสี ผมจะขอวาดอันนี้ เป็นภูเขาแล้วกันให้ทุกคนมองว่าเป็นภูเขานะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำ หนึ่งสาย แล้วก็จะมาสร้างบ้านให้ดูสักหนึ่งหลัง สร้างบ้าน ปกติแล้วเราจะวาดกันอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บอันนี้ดีไซน์อนุบาลมากเลยฮะขอบอก <laughs> นี่ หน้าต่างแต่ว่าตัวนี้เขาเรียกว่ารูปเลขาคณิตมาให้ปึ๊บนี่การสร้างบ้านของเราหรือจะเอาไปสำหรับคุณครูสามารถเอาไปสอนเด็กได้นะครับตรงนี้ก็จะ เพิ่มความสะดวกสบายให้เราเลือกเป็นรูปเลขานี่ การสร้างบ้านของคุณก็จะ professional ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะ นี่ ปึ๊บเป็นไงล่ะ ใส่ หน้าต่างนะ หน้าต่างทำไมไปอยู่ตรงนั้น ประตู เติมกรเข้าไปนิดนึงปึ้งแค่นี้รูปบ้านของคุณก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูฟังก์ชันต่อไป เดี๋ยวขอออกจากฟังก์ชันนี้ก่อนฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันนี้จะเป็นการ วาดรูปต่างๆลงในหน้าจอของคุณเลยคือมันจะแคปหน้าจอหน้านี้แล้วเราก็สามารถเขียนลงไปได้เลยฮะ ปึ๊บผมจะวงปึ๊บอย่างนี้ อย่างนี้ก็สามารถทำได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันต่อไปนะฮะ ฟังก์ชันต่อไปนี้จะเป็นฟังก์ชันที่สามารถเพิ่มลดเสียง เพิ่มเสียงลดแสงหน้าจอ ปึ๊บหรือจะเข้าเมนูการตั้งค่านี่ฮะอันนี้คือ เป็นฟังก์ชันที่เขาติดมาให้เราเลยนะฮะอยู่ตรงมุมด้านจอด้านข้างนี้จะมีให้เราใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ยจะกดด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ โอเคครับแล้วก็มีอีกหนึ่ง item เด็ดนะครับที่แถมมาด้วยนั่นก็คือรีโมทนะฮะรีโมทเขาทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะฮะหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนเป็นเมาส์ได้ เปลี่ยนเป็นเมาส์สไลด์หน้าจอ ปึ๊บอย่างนี้ได้ ปึ๊บอย่างนี้ได้นะฮะแล้วก็ภายในรีโมทก็จะมี ปุ่ม เพิ่มเสียง ลดเสียงนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันใหม่สั่งงานด้วยเสียง แล้วก็มีปุ่มลบให้แล้วก็มีปุ่มปิดเสียง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราคานะฮะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 20,000 ปลายๆเกือบ 30,000 มาดูนะครับว่าในราคานี้เขาเพิ่มสเปคอะไรจากตัวเดิมมาให้เราบ้างก่อนอื่นก็จะมีเรื่องของ CPU นะครับที่อัพเพิ่มขึ้นมาจาก Cortex A53 มาเป็น Cortex A73 นะครับ GPU จากเดิมจะเป็น Mali G72 อัพเพิ่มมาเป็น Adreno 610 RAM จาก4 GB เป็น8 GB ROM 64 GB เป็น128 GB นะครับก็ประมาณนี้นะครับที่อัปเกรดขึ้นมาส่วนความแรงเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเกมให้ดูว่ามันลื่นขนาดไหน โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบความแรงด้วยการเล่นเกม ROV ให้ท่านผู้ชมดูนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาเริ่มเล่นเกมเลยเดี๋ยวผมจะไปเปิดการตั้งค่าให้ดูนะฮะการตั้งค่าปรับ ภาพ HD สูงมากสูงคือสูงทุกอย่างนะฮะแล้วก็ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนเลือกตัวละครนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะตัดข้ามไปเดี๋ยวไปดูในการเล่นเกมเลย ก่อนอื่นผมขอบอกนะฮะมันอาจเอามาเล่นเกม ROV อาจจะไม่เหมาะนะฮะเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่อันนี้เราเอามาทดสอบความลื่นไหลเฉยๆนะฮะ ถ้าเอามาเล่น ROV จริงๆเนี่ยผมบอกว่ามันใหญ่เกินไป แต่ความลื่นไหลนะฮะดูสังเกตที่ เงาตรงนี้นะฮะเป็นเงาเงาเลย บอกได้เลยว่ามัน ลื่นมากๆโอ้ผมขอลุยป้อมเลยนะฮะตอนนี้ ปึ้ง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  มาเดี๋ยวผมจะขอคิวสักตัวหนึ่งให้ดูก่อน นี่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 
An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
โอ้โหเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการที่ท่านผู้ชมมีจอนี้อยู่มันสามารถช่วยท่านผู้ชมทำอะไรได้บ้างหากท่านผู้ชมมีจอนี้อยู่นะฮะสิ่งแรกที่ทุกคนจะได้ก็คือ สามารถเอาไปใช้ present งานในห้องประชุมหรือ ในห้องเรียนต่างๆได้นะฮะนี่ฮะเราสามารถใช้รีโมทควบคู่ไปได้ด้วยนะฮะเป็นการ present งาน ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรในหน่วยงานบริษัทอะไรต่างๆนะฮะและต่อมานะครับเป็นการ ใช้ประชุมออนไลน์ผ่าน Zoom ก็ได้ หรือใช้ประชุมผ่าน แอปพลิเคชันต่างๆต่อมาก็คือการ ดูหนังฟังเพลงนั่นเองอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะฮะ จอใหญ่จุใจแล้วก็เสียงแบบกระหึ่มมากดูสะใจมากๆเลยนะฮะ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวมันอาจจะเสียงดังไป ขอลดเสียงลงนิดนึงเป็นไงสุดยอดมากๆเลยนะฮะสำหรับการดูหนังฟังเพลงและอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้นะฮะก็คือการใช้เป็นจอแยกนั่นเองนะฮะหากคอมพิวเตอร์ที่ทุกคนใช้อยู่จอไม่พอหรือว่าจอมันเล็กเกินไป สามารถ เชื่อมต่อด้วยสาย HDMI ตรงพอร์ตตรงนี้นะฮะเชื่อมต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น PC หรือโน้ตบุ๊กก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับผมและเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือเป็นนักสตรีมเมอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมสามารถเอาไปอ่านแชทได้ด้วยนะครับเป็นแบบว่าสมมุติเราอาจจะใช้มือถือในการอ่านแชทอะไรเงี้ยอาจจะจอเล็กเกินไปอ่านยากนะฮะอันนี้เอามา ตั้งไว้ข้างๆได้เลยนะฮะตั้งไว้ข้างๆแล้วก็อ่านแชทได้เลย แบบอ่านแบบได้สบายตามากๆเลยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองใช้ได้ที่บริษัทกรุงทองคอมพิวเตอร์นะครับผมหรือใครอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทาง Shopee Lazada ผ่าน LINE แอดของทางกรุงทองนะครับหรือเว็บไซต์เราก็มีให้บริการนะครับสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ